สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนทจังนะคะ วันนี้นะคะนทมีไอเทมเด็ดสำหรับคนที่เป็นสิวมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะทุกคนเตรียมตัวโดนป้ายยากันได้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ BK Acne Expert Bright Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมลดรอยสิว ช่วยให้หน้าขาวใสไบรท์ไวกว่านะคะพิสูจน์ใน สิบสี่ วัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนทได้ใช้มาแล้วกว่า สอง สัปดาห์นะคะ บอกเลยว่าดีมากๆค่ะทุกคน แค่ สิบ วันนะคะ ก็เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วนะคะทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันแรกที่นทได้ลองใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ BK Acne Expert Bright Plus นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่พัฒนามาจาก BK Acne Expert Bright ที่หลายๆคนรู้จักนั่นเอง โดยสูตรใหม่นี้นะคะ จะช่วยให้ผิวใสไบรท์ไวกว่าเดิมถึง สอง เท่า ด้วยเทคโนโลยี Whitening Encapsulate เข้มข้นถึง แปดพัน พี พี เอ็ม กันเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันก่อนเลยนะคะ เนื้อครีมเป็นเนื้อ essence ข้นๆแบบนี้นะคะทุกคน พอเราเกลี่ยไปเนี่ยเราก็จะซึมเลยนะคะทุกคน และสามารถใช้ก่อนขั้นตอนบำรุงผิวหน้าอื่นๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะคะทุกคน ปกติก็คือบีบใส่หน้าอย่างนี้เลยนะคะ ชืบ ชืบ ตัวนี้เราก็สามารถเกลี่ยทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามีสารสกัดที่ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสให้ผิวสม่ำเสมอกันนะคะ ช่วยให้หน้าเราไบรท์ใสขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวมันนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้พอเราเกลี่ยไปสักพักเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อแมตต์นะคะทุกคนทำให้ผิวไม่มัน และสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะ BK Acne Expert Bright Plus ตัวนี้นะคะ ก็จะมีสารให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ผิวแห้งมากๆ หรืออย่างนทที่ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะอากาศหนาวใช่ไหมแล้วผิวจะแห้งมากๆนะคะ ก็สามารถใช้ตัวมอยเจอไรเซอร์อื่นๆร่วมด้วยได้นะคะสำหรับนทใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็สามารถบำรุงผิวอื่นๆได้เลยนะคะ ช่วงนี้นทก็ใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะคะเออเนิ่นๆทำไมช่วงนี้นทก็ใช้อยู่ไม่กี่ตัวนะคะนั่นก็คือตัวนี้ที่เราจะเริ่มทดลองใช้กันวันนี้นะคะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้แล้วก็กันแดดนะคะ แล้วก็วันไหนที่จำเป็นต้องแต่งหน้าจริงๆนทก็จะใช้ บี เค บี บี ตัวนี้นะคะ ที่เคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะจ๊ะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูวันต่อๆไปสำหรับผลลัพธ์ของการใช้ BK Acne Expert Bright งั้นเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ของการใช้ BK Acne Expert Bright Plus อย่างเป็นประจำนะคะ มาดูกันว่ารอยดำรอยแดงหรือว่าผิวหน้าของเราจะใสไบรท์มากแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนทมาสรุปให้ฟังกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่เนื้อครีมกันก่อนเลยนะคะทุกคน นี่ ชื่อตัวเนื้อครีมนะคะ จะเป็นเนื้อ essence เข้มข้นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วพอเกลี่ยไปนี่คือแบบเกลี่ยง่ายมากนะคะทุกคน แล้วก็ซึมไวมาก รู้สึกเบาสบายผิวมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นคนผิวมันนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยพอเราเกลี่ยจนมันซึมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเป็นเนื้อ matte ค่ะทุกคน ไม่ทำให้หน้ามัน แล้วก็คนที่เป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้นะคะทุกคน ส่วนตัวโน้ตเนี่ยโน้ตชอบมากนะคะ เพราะว่าโน้ตเนี่ยก็ผิวมันเหมือนกัน แล้วก็ครีมเนี่ยช่วยให้รอยดำรอยแดงลดลงจริงๆนะคะทุกคนนี่ดู เห็นปะ และตัว BK Acne Expert Bright Plus ตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยลดรอยสิว และเพิ่มความกระจ่างใสไบรท์ไวกว่าเดิม สอง เท่าแล้ว ยังช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำอีกด้วยนะคะทุกคน
ด้วยสารสกัดจากอาร์ติโชกช่วยบำรุงผิวจากการทำร้ายของแสงแดด ทำให้ผิวเรียบเนียนรูขุมขนดูเล็กลง มี Swiss Garden Crystal ช่วยลดจุดด่างดำ ผิวดูสม่ำเสมอ มอบผิวกระจ่างใสจนรู้สึกได้ มีวิตามินซีเข้มข้นกว่าสูตรเดิม มีเมทคาโซไซด์ช่วยลดรอยดำ รอยแดง และลดการอักเสบของผิว มีอินแคปซูลฟื้นบำรุงผิวที่มีฝ้า ดูแลจุดด่างดำ มอบผิวที่แลดูกระจ่างใส มีไวไทม์ช่วยฟื้นบำรุงผิวหมองคล้ำ และยังมีเบต้ากลูแคนช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ และปกป้องผิวจากการระคายเคือง
และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เขามีแบบซองแบบนี้นะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ หรือใครสนใจหลอดใหญ่แบบโน้ตแบบนี้นะคะ ราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาทหาซื้อได้ที่ Watson Konvy หรือใครที่ชอบช็อปออนไลน์นะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน บอกเลยว่ามันดีจริงๆนะคะ แนะนำเลย ไม่ใช่ลดแค่รอยสิวนะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ทำให้หน้า bright ขาวเนียนใสสม่ำเสมอ กระชับรูขุมขนด้วย คือแบบว่าช่วยเยอะมากทุกคนคะ ไปตามกัน ไปละ บาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ